วันนี้ก็จะมารีวิวขนมไดฟูกุ ก็ที่มารีวิวก็จะเป็นของคนไทยทำนะ แบรนด์คนไทย มีทั้งหมด 2 เจ้า ก็มีกล่องละ 35 บาทกับกล่อง 40 บาท ยังไม่รวมค่าส่งนะ รสชาติของขนมไดฟูกุเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยไหม ไดฟูกุกับโมจินมสดของคนไทยทำนะ ส่วนใหญ่ไดฟูกุนี่ ก็จะ ที่ญี่ปุ่นน่าจะดัง
ไม่เคยกินเหมือนกัน
ของญี่ปุ่นเป็นยังไงกินของคนไทยทำก่อนละกัน มาลองกินไดฟูกุ เขาบอกว่าถ้าแกะซองออกมาแล้ว ให้กินให้หมดภายใน 1-2 วันแม่งโหดมากเลย ทั้งสำหรับโมจิอะโมจิมันมี 8 ชิ้นใช่ไหม ต้องกินให้หมดภายใน 2 วัน อันนี้เดี๋ยวจะกินหมดภายในไม่กี่นาทีนั่นแหละ อันนี้มีรสไส้มะพร้าว ไส้มันม่วง ไส้ช็อกโกแลต และไส้สตรอเบอรี่ ไอ้เขียวๆนี่ไส้อะไรวะเนี่ย มันทำนุ่มๆนะ เหมือนรูปภาพที่แบบว่าเป็นขนมไดฟูกุที่ญี่ปุ่นเลย แต่ไม่รู้ว่าของญี่ปุ่นกับของไทยอันไหนอร่อยอะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะซื้อไดฟูกุของที่ญี่ปุ่นมา แป้งนุ่มๆนะ อันนี้มาจากนครนายกเลยนะเนี่ย บ้านขนมแม่อัมพร นครนายกที่เขาขายขนมโมจิด้วยเหรอ อันนี้น่าจะไส้มันม่วง หรือสตรอเบอรี่วะ น่าจะมันม่วงอะมั้ง เคี้ยวมันจะเละอะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ ชิมสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อะ สตรอเบอรี่อร่อยดีเนาะ 3 ชิ้นนี้เริ่มเลี่ยนละ อันนี้รสช็อกโกแลต ดีนะที่สั่งแบบรวมรสมา เราจะได้รู้ว่าอันไหนอร่อย เผื่อสั่งซ้ำจะได้เลือกรสได้เลยไง ที่ลองกินมา4รสนะ รสที่คิดว่าอร่อยก็จะมีมันม่วงสตรอเบอรี่ ส่วนช็อกโกแลตเนี่ยเฉยๆ มะพร้าวก็งั้นๆ ถ้าให้อันดับ1ใน4รสนี้นะ ขอให้มันม่วงอันดับ1 สตรอเบอรี่อันดับ2 มะพร้าว อันดับที่3 ช็อกโกแลตอันดับที่4นะ ของเจ้านี้นี่ไดฟูกุมีหลายรสมากเลยนะท่านผู้ชม มีอะไรอ่ะ ไส้ถั่วไข่เค็ม สตรอเบอรี่ ทุเรียนไข่เค็ม ไส้ถั่วแดง ไส้มะพร้าวใบเตย ไส้ช็อกโกแลต ไส้รวมรส รวมรสแม่งมี2สีด้วยวะ มีกล่องสีขาวกับกล่องสีดำอะ แต่ตอนสั่งรู้สึกว่ารวมรสเห็นมีแต่กล่องสีขาวนะ ไม่เห็นมีกล่องสีดำเลย อยากรู้ว่าสินค้ามันอยู่ข้างนอกไม่ต้องแช่ตู้เย็นนี่เห็นเขาเขียนว่า ควรบริโภคก่อนวันที่ 30 มิถุนายนนะ แต่นี่แกะออกมาจากกล่องแล้วเลยเอาโมจิไปลองแช่ตู้เย็นดู เพราะเคยกินโมจิแบบไม่แช่ตู้เย็น รสชาติมันไม่ค่อยไอ้นี่ไง แช่ตู้เย็นแล้วมันก็จะแบบฉ่ำๆนิดนึงนะ
เออเป็นชื่อ
เซ็นไปให้ด้วย อันนี้เหรียญ ขอบคุณค่ะ ในสี่รสนี้ก็จะมีเป็นรสถั่วทอง ชาเขียว ถั่วแดง แล้วก็งาดำ เป็นไดฟูกุ ของเจ้าพัดสอนนะ คนไทยทำนะ ก็เดี๋ยวจะมาชิมว่ารสชาติต่างจาก เจ้าที่แล้วยังไงนะ ชาเขียวมันก็จะสีเขียวเลยนะ ถั่วทองงาดำ ถั่วแดง มาชิมรสถั่วแดงกันก่อน ถั่วทองกับถั่วแดงวะเนี่ย น่าจะถั่วทองมั้ง อือหือ มีไข่เค็มด้วย ดูเนื้อ ดูเนื้อ ใช้ได้ มีถั่วทองไม่หวานมากนะ อร่อยใช้ได้เลย มันก็จะมีแป้ง พวกแป้งติดที่ถาดเนี่ย ต่อไปเป็นรสถั่วแดงสีชมพู นี่นะไส้ ที่สั่งมาสองเจ้าก็จะสั่งเป็นไดฟูกุรวมรสนะ ถั่วแดงนี่แม่งแปลกๆว่ะ ข้าวเย็นยังไม่กินนะ กินขนมก่อน ในกล่องเขาก็ไม่ได้ระบุนะว่า ใส่น้ำตาลไปกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็แปลกดี จริงๆต้องระบุน้ำตาลได้เพราะกิน เข้าไปมันก็หวานทุกชิ้นนะ วันนี้ค่าน้ำตาลจะขึ้นเมื่อวานแม่งกินไดฟูกุไป8ชิ้นเย็ดแค่ เราไม่ได้เป็นเบาหวานนี่หว่าแต่แบบไม่จำเป็นก็ไม่ค่อยอยากกินหวานเยอะอะไรเงี้ย ต่อมานี่ก็เป็นรสชาเขียวอ่ะ ชาเขียวรู้สึกแบบรู้สึกดีอ่ะ มือเนื้อ ชาเขียวแบบมันไม่มีกลิ่นหอมอะไรนะไดฟูกุ แต่พอกัดเข้าไปแล้วนะรู้สึกแบบว่า เหมือนกินขนมไทยอ่ะ เหมือนกินขนมไทยพวกคุกกี้สิงคโปร์รู้สึกแบบ ลิ้นมันรับรสเหมือนความเป็นขนมไทยอะไรเงี้ย เหมือนแบบชาเขียวมันละลายออกจากลิ้นนะ รสสุดท้ายงาดำ สำหรับวันนี้งาดำรู้ใส่ งาดำเฉยๆว่ะ ถ้าให้เทียบระหว่าง4รสนะ ชาเขียวอันดับ1สำหรับเจ้านี้นะพัดสอนน่ะ ถั่วทองอันดับ2งาดำกับถั่วแดงรสชาติเหียกพอกันเลย เฉยๆกินแล้วเฉยๆ เดี๋ยวต้องคอมเมนต์ไปบอกเขานะว่ารสชาติเป็นไง ใน Shopee โอ้ไดฟูกุยังเลี่ยนขนาดนี้โมจิจะเลี่ยนขนาดไหนวะเนี่ย โมจิยิ่งแล้วใหญ่เลยนะท่านผู้ชมในกล่อง เขาไม่เห็นเขียนบอกอะไรเลย ว่ามีรสอะไรบ้าง แปลกดี โหแล้วมีตั้ง8ลูก เขาบอกเปิดกล่องแล้วต้องกินให้หมดภายใน 1-2 วัน เดี๋ยวไว้มากินโมจิ ต่อไปแล้วกัน ก็สรุปรสชาติทั้งหมด 8 รส 2 เจ้า ในคลิปนี้นะ ถ้าถามว่าซื้อซ้ำก็อาจจะซื้อซ้ำเจ้าแรกนะ เพราะว่าแป้งมันนุ่มกว่าเจ้าอันหลังนะ แต่เจ้าอันหลังอะชอบรสชาติชาเขียวมากเลย แป้งมันอาจจะไม่นุ่มเท่าเจ้าแรก แต่แบบกินแล้วมันรู้สึกว่ามันละมุนลิ้นเหมือนแบบเหมือนกลิ่นชาเขียวออก มันเหมือนมันแบบ รู้จักคำว่าลิ้นหอมไหมอะกินเข้าไปแล้วรู้สึกแบบมันหอมตีขึ้นจมูกข้างในทั้งๆที่แบบเวลาเราเอาจมูกดมมันไม่ได้กลิ่นเว้ย เดี๋ยวเอาไว้ใน คลิปหน้าก็จะมารีวิวขนมโมจิต่อนะ แต่วันนี้อยากจะบอกว่า ในคลิปเนี้ยที่กินไดฟูกุเนี่ย ขอสโลแกนเลยว่า ขอลืมชื่อไดฟูกุไปสักพักระยะ ยาวๆหน่อยละกันนะ กินไป8ลูกภายในวันเดียวนี่โคตรเอียนเลยสดๆเลย เอาไว้มาพบกับคลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆ จะทำคอนเทนต์แนวไหนเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะท่านผู้ชม บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่อง YouTube และเพจทาง Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยละกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ